โอฮาโยこんにちは สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับพีช Wonderpeach กันอีกแล้วนะคะ อาจจะแบบ เฮ้ยทำอะไรมาทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้ วันนี้นะคะพีชแต่งหน้าโดยมี inspiration มาจากเกอิชาค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยที่สวมหน้ากากเกอิชาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ คือพีชมีแบรนด์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากเลยนะคะ แบรนด์หนึ่งจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ แต่ว่าหน้าแน่นขนาดนี้จัดเต็มขนาดนี้เราไม่ได้มาแต่งเพิ่มนะคะ แต่ว่าวันนี้พีชจะมาล้างเครื่องสำอางให้ชมกันค่ะ ได้เวลาเปลือยหน้าสดกันอีกแล้ว แบรนด์นี้เลยค่ะ SENKA ค่ะ แบรนด์ SENKA นะคะ ถ้าพูดถึงแบรนด์นี้เนี่ยหลายคนก็คงจะนึกถึง SENKA Perfect Whip ใช่ไหมเป็นวิปโฟมที่มียอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งยาวนานจนถึง 8 ปีซ้อนเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครไปญี่ปุ่นแล้วไม่ซื้อมาเนี่ยถือว่าผิดมากๆเลย วันนี้พีชก็เลยจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ในกลุ่มล้างเครื่องสำอางของ SENKA ตัวใหม่ล่าสุดกันค่ะ นั่นก็คือ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ชมกันนะคะ และนี่นะคะก็คือผลิตภัณฑ์ในกล่อง box set ที่พีชได้มาค่ะ แน่นอนว่าต้องมีคุณน้อง SENKA Perfect Whip ใช่ไหมแล้วมีอีก 2 ชิ้นซึ่งน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ SENKA Perfect Water Cleansing ค่ะ เป็น Cleansing สูตร Micellar Water นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยทำความสะอาดเมคอัพสิ่งสกปรกความมันส่วนเกินต่างๆบนใบหน้าออกได้อย่างหมดจดเลยนะคะ แล้วเขายังมีสารสกัดจาก white cocoon ค่ะ หรือว่ารังไหมสีขาวนั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ ดังนั้นเช็ดไปแล้วเนี่ยก็จะไม่แห้งตึง แล้วก็ผิวเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนได้หายใจเลยค่ะ ตัวถัดมานะคะก็คือ SENKA Perfect Oil Whip ค่ะ เป็น oil ทำความสะอาดผิวหน้านะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยพิเศษกว่าเพราะว่าเขาคือ whip oil เพราะว่าในนี้เนี่ยเป็น oil ใช่ไหมแต่ว่าพอกดออกมาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อวิปโฟมละเอียดนุ่มๆ แน่นๆ ใช้ในการล้างทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยเหมือนเทียบเท่าได้กับ oil ล้างหน้าเลย ก็น่าสนใจมากๆอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนคะได้เวลามาถอดหน้ากากเกอิชาออกแล้วค่ะ โดยที่ด้านซ้ายนะคะพีชจะล้างเครื่องสำอางด้วยตัวนี้เลย SENKA Perfect Water Cleansing นะคะ ส่วนด้านขวาพีชจะล้างด้วย SENKA Perfect Oil Whip ค่ะ วิธีการใช้ Perfect Water Cleansing นะคะ ก็แค่กดลงบนสำลีเท่านั้นเอง นี่ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วพีชก็เช็ดหน้าของเราเลย เช็ดแล้วนะ อุ้ย คิ้วก่อนไหม คิ้วก็ไปแล้ว หัวใจ ออกมาอย่างแบบง่ายดายมากๆ โอ้โห หลุดออกง่ายมาก เช็ดล้างเครื่องสำอางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกว่า feeling ที่ได้เนี่ยดีมากๆ คือมันให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ค่อนข้างดี แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเหมือนผิวกำลังได้หายใจอยู่ โอ้ยดีงามจริงๆ ขวดนี้ ชอบ โอเคค่ะทุกคนคะเดี๋ยวด้านขวาเนี่ยพีชจะล้างเครื่องสำอางกันด้วย SENKA Perfect Oil Whip กันนะคะ ตัวนี้เนี่ยน่าเล่นมากๆ เพราะว่านางเป็น oil แต่พอกดออกมา โอ้โห มีความเป็นวิปโฟมเนื้อนิ่มเด้งดึงดังเหมือนมัชเมลโล่เลย ก็จัดไป ล้างเลยค่ะ เหมือนแบบคล้ายๆกับเราล้างหน้าด้วยวิปโฟม เดี๋ยวขอป้ายให้ทั่วก่อน จากนั้นนะคะเราก็แค่นวดวนๆลงไปบนหน้าของเราเท่านั้นเอง อยากจะซูมให้ดูจังเลยว่า นี่เครื่องสำอางนางกำลังละลายค่ะ นวดเสร็จนะคะ เราก็ไปล้างหน้ากันเลย พีชก็ไปล้าง whip oil ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ คือ whip oil ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถล้างมาสคาร่าได้ด้วย แต่ว่าพีชใส่คอนแทคเลนส์อยู่ก็เลยไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งใกล้บริเวณดวงตาเท่านั้นนะคะ แค่ทำความสะอาดอายแชโดว์เราก็เลยจัดมาสคาร่ามาบนหลังมือของเราค่ะ เดี๋ยวปั๊มลงไปเลย นี่ แล้วก็นวดนะคะ สีของวิปเนี่ยเริ่มเป็นสีขุ่นๆดำๆแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะใช้ทิชชู่เปียกนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดเลยค่ะ นี่มาสคาร่าหายไปเรียบร้อยแล้ว ก็ทำความสะอาดมาสคาร่าได้จริงๆค่ะ เสร็จพิธีการล้างเครื่องสำอางแล้วนะคะ พีชก็ขอแนะนำให้เพื่อนๆตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ SENKA Perfect Whip นะคะ เพื่อที่หน้าของเราเนี่ยจะได้สะอาดใสไร้เมคอัพ แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไม่แห้งตึงค่ะ ล้างหน้ากากเกอิชาออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กลับมาเป็น Wonderpeach คนดีคนเดิมเนาะ เอาเป็นว่าถ้าใครที่เป็นสาวกของ SENKA อยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะให้ไปลองดูค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์กลุ่มไลน์ล้างเครื่องสำอางของ SENKA นะดีงามทั้ง 2 ตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น SENKA Perfect Water Cleansing หรือว่า SENKA Perfect Oil Whip นะคะพีชชอบทั้ง 2 ตัวเลยตัวนี้เนี่ยสำหรับวันที่ขี้เกียจขี้เกียจหน่อยรู้สึกว่าอยากจะได้อะไรเร็วๆเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ หรือว่าวันไหนที่หน้าหนักแต่งหน้าแน่นจัดเต็มมากอะไรอย่างนี้ก็จะใช้เป็นตัว Perfect Oil Whip ก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ SENKA นะคะก็สามารถหาซื้อได้ตามช่องทางข้างล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่แฟนเพจของเขาก็ได้ SENKA Thailand นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะพีชหน้าสะอาดใสเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปล้างมาสคาร่าต่อ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย